สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สมัครสมาชิกนะคะ ดูวิดีโอ ดูคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ก่อนที่จะ run ลงสู่สาธารณะนั่นเองนะคะ เป็น Benefit ใหม่ของสมาชิกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอสำหรับเฉพาะสมาชิกด้วยเช่นกันนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนนะคะ เช้านี้อัดคลิปวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ มาดูสายสัญญาณของวันนี้ ต้องบอกว่า เป็นพลังงานของ ความรู้สึกนะคะทุกคน ความรู้สึกของ ใครบางคน ความรู้สึกของความผูกพัน คลื่นความรู้สึกของน้ำทะเล ความเป็นธรรมชาติ พลังงานของ Earth Sign นะคะ ในเวลานี้ตอนนี้ ขอสัญญาณ ที่ Universe ต้องการจะบอกกับทุกๆคน Spirit เหมือนกับว่า บางอย่างภายในของคุณนะคะ กำลังสะท้อนและกำลังเห็น สิ่งที่มีในตัวตนของคุณ สิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนของคุณ สิ่งที่เป็นแสงสว่างของคุณ จิตวิญญาณของคุณต้องการค้นหาตัวตน จิตวิญญาณของคุณต้องการฟื้นฟู ผ่อนคลาย ความเหนื่อยล้า ความเครียด ความไม่สบายใจหลายๆสิ่งหลายอย่าง มันเป็นเหมือนกับ ต้องการการฟื้นฟูด้วยความสงบด้วยความสุข บางอย่างภายในของคุณ จิตวิญญาณของคุณต้องการ connect กับคุณ เชื่อมโยงกับคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณกำลัง เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังส่องแสงสว่างมากๆ มันเป็นความรู้สึกของความผูกพัน ความเข้าใจ ความลึกซึ้ง ความสงบ แล้วก็ความ เงียบ นิ่ง control เห็น มันเป็นสีชมพู มันเป็นเหมือน บางอย่างที่คุณกำลังจะเจอ บางอย่างที่คุณกำลัง ได้พบได้สัมผัสคือความเป็นสีชมพู แสงสว่างบางอย่าง ออร่าบางอย่างนะคะ มันเป็นพลังงานเหมือน คุณเป็นแสงสว่างของตัวเอง ด้วยพลังงานทางแสงสว่างที่เป็นขาวจรัสเจิดจ้า แต่ timing บางอย่างกลายเป็นห้วงเวลาของความแบบ ความรักความโรแมนติกสีชมพูที่กำลังจะเกิดขึ้น ของความรักของความอบอุ่นของ คุณจะมองเห็นบางสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง คุณจะมองเห็นบางสิ่งที่ เข้าถึงพลังงานในตัวตนของตัวคุณเอง เหมือนคุณกำลังส่องแสงสว่างมากๆ คุณกำลัง connect กับสิ่งที่คุณต้องการ สปิริต ต้องการสื่อสารกับคุณ สวยงามมากๆนะครับ มันเป็นข้อความที่ลึกซึ้งมากๆเลย เชื่อ ในกระบวนการ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณอาจจะ มีความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจ คุณอาจจะฝันถึง อะไรเก่าๆเดิมๆ ผู้คน หรือ ทะเล หรือน้ำ หรือทะเลหรือคลื่นนะคะ หรืออยู่บนเรืออะไรบางอย่าง มันจะเป็น แบบนั้นที่แบบสะท้อนกลับหาคุณ ใครบางคน คิดถึงคุณ ใครบางคนพูดเกี่ยวกับคุณ เหมือนกับว่าเป็นอะไรบางอย่างส่งมา ขอพลังงาน DY Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นคะ The Magician Four of Cups Five of Wands เชื่อในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกและสัญชาตญาณของคุณ พลังงานของคุณกำลังเป็นจุดเปลี่ยนในการฟื้นฟู สู่พลังจิตวิญญาณของตัวเอง และร่างกายของคุณ ที่หนัก ที่เหมือนกับว่า ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า Awakening คุณกำลัง เปลี่ยน ใช้ power ที่มี ใช้สิ่งที่มี ด้วยคุณค่าของตัวตนของคุณ นะคุณคือ The Magician คุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคุณกำลัง connect กับ spirit ของคุณ คุณกำลังเชื่อมโยงพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่คุณ อยากที่จะทำ power ของคุณ คุณมีพลังมาก คุณมีพลังมาก แล้วคุณมี ความคิดสร้างสรรค์ คุณมี สิ่งรอบตัวที่คุณสามารถ ทำสิ่งนั้นให้มันเหมือนความมหัศจรรย์ในตัวเอง ให้มันเหมือนความมหัศจรรย์ของทางอารมณ์ ทางจิตวิญญาณ ทางคลื่นพลังงานบางอย่างในตัวตนของคุณ คุณกำลังเติมพลังของตัวคุณเอง อย่างที่บอกว่าคุณมีความรู้สึกเหนื่อยล้า มีพลังงานของ คลื่นน้ำใช่ไหมคะ Infinity นะคะ อยากบอกว่า ไพ่ใบนี้ก็คือ Infinity คุณกำลังออกตามหา Adventure คุณกำลังออกตามหา คุณกำลังหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอ แล้ว เหมือนอย่างที่บอกว่า สิ่งที่คุณรอกำลังจะมา ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ Adventure ใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น Adventure ประตูแห่งเวลาของความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว เพราะ นี่คือคลื่น ที่บอกที่รู้สึกว่า เหมือนเป็นพลังงานแห่งน้ำที่เกิดขึ้น และมีบางสิ่งที่เหมือนกับคลื่นอารมณ์ความรู้สึกพลังงานบางอย่างที่ส่งมาหาคุณ ที่มีใครคิดถึงคุณ ที่คุณกำลังรออะไรบางอย่างในชีวิตตัวเอง รอจังหวะ รอ timing รอความสำเร็จ รอการเติบโต มันคือคลื่นบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามีจินตนาการความฝัน แล้วก็ความสุข นี่คือคลื่นแห่งทะเล มันคือน้ำ มันคือทะเล มันคือบางสิ่งที่คุณกำลังฝัน ทั้งที่คุณกำลังรู้สึกเหมือน ความเหนื่อยล้า ความหนัก นะคะ อะไรบางอย่างมัน มันเหมือนบางสิ่งสะท้อนกลับ คุณกำลังเหนื่อยล้า คุณกำลังแบกกับอะไรบางอย่าง คุณกำลังสู้กับชีวิตบางอย่าง คุณกำลังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเผชิญ นะ คุณกำลัง overwork overload ตัวเองมากๆ แต่คุณค่าที่คุณคู่ควรคือความสำเร็จมากๆที่สุด ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ คุณกำลังทุ่มเทมากๆ แล้วความทุ่มเทนั้น คุณกำลังเข้าใจอะไรบางอย่างที่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมาก เชื่อว่านี่คือแรงพลังที่คุณกำลังได้หยิบได้ สร้างความสำเร็จให้กลายเป็นจริงให้เกิดขึ้นจริงนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ เหมือนกับเติม power ให้กับตัวเอง มันอาจจะยากสำหรับ บางอย่างนะคะที่เข้ามาถาโถมที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่า มันหนักใจ พอเราคิดเยอะเรายิ่งหนักใจใช่ไหมคะ พอเรามีภาระหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นยิ่งหนักใจ แต่คุณรู้ไหมว่าบางอย่าง ที่มี ในมือของคุณ คือความ มหัศจรรย์ ความรู้ความสามารถ ไอเดียที่แฝงมาในตัวตนของคุณ สิ่งที่พิเศษที่คุณมี พรสวรรค์หรือพรแสวงที่คุณมี หรือ เขาเรียกว่า คุณสามารถจัดสรรหรือ เปลี่ยนแปลงหรือสร้างสิ่งนั้นได้ เพราะคุณคือ power ของคุณนะคะ คุณกำลัง connect กับสิ่งที่คุณรอ แต่บางอย่างมันอาจจะต้อง ฟื้นฟูหน่อยนะ ความรู้สึกเหนื่อยล้า ความรู้สึกท้อ ความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ บางสิ่งเหมือนกำลังกระตุ้นให้คุณได้ออกไปสู่ สิ่งใหม่ และอนาคตที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใกล้ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคุณแล้วจริงๆนะคะ Two of Fire เกิดขึ้น Planning Partnering อย่างที่บอกว่า Progress เชื่อในกระบวนการ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ และ วางแผนดีๆนะคะ วางแผนดีๆที่คุณกำลังที่ได้เจอก้าวไปสู่ adventure ใหม่ๆต่อไปนี้ เพราะอย่างที่บอกว่า หลายสิ่งหลายอย่างกำลังทำให้เราเปลี่ยนแปลง ก้าวเริ่มต้นสู่สิ่งใหม่ๆ ก้าวเริ่มต้นสู่การทำใหม่ๆ ถ้ารีบทำรีบลงมือคุณจะประสบความสำเร็จ และนี่คือสัญญาณของคุณ Opportunity Creativity และ Action นะคะ คุณกำลังเติบโต ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไร หรือว่าเจอสถานการณ์อะไรอยู่ คุณกำลังเติบโตมากๆ เติบโตก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกและก็ความสุขที่คุณมี Queen of Water เพราะอย่างที่บอกพลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้คือคลื่นของน้ำ อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณที่คุณกำลังแบบ หาอะไรบางอย่างของตัวเอง หาความคิดสร้างสรรค์หาไอเดีย หาพลังงานอารมณ์ที่แบบ ฉันต้องอดทนให้ได้ นะคะ อดทนกับความเบื่อ อดทนกับความผิดหวัง อดทนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นให้ได้ ถึงแม้จะรู้สึกว่าแบบจะต้องเก็บตัว ขัดแย้งกับตัวเอง เก็บตัวเพื่อเติบโต คุณกำลังเก็บตัวเองเพื่อเติบโตไปสู่ทิศทางที่ดีกว่า เพราะว่าคุณกำลังทำงานอย่างหนักมาก คุณทุ่มเทอย่างหนักมากเพื่อเวลา เพื่องาน เพื่อการสร้าง เพื่อความคิดสร้างสรรค์ เพื่อไอเดีย เพื่อที่จะ reset หรือว่าเรียบเรียงลำดับของชีวิตใหม่ เรียบเรียงจุดเปลี่ยน เพื่อสร้างเพื่อเติบโตใหม่ คุณทำงานหนักมาก คุณต้องการชีวิตที่มั่งคั่ง เพราะความมั่นคงมันไม่เพียงพอ ความมั่นคงมันเกิดความเสี่ยง เกิดการถอยหลัง นะคะ ในสิ่งที่แบบ เราทุกคนน่าจะเห็นนะกับเศรษฐกิจต่างๆนานามากมาย การเผชิญอะไรมากมาย การเปลี่ยนโลกแห่ง AI มากมาย แล้วก็ความท้าทายอะไร ต่างๆมากมาย แต่ละปีไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกันไม่เหมือนเดิมนะคะ เราสู้ เรากำลังสู้ เรากำลังเดินในทิศทางที่ไม่เหมือนเดิม มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะคะ แน่นอนคนที่มีอะไรที่เป็นจ็อบประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะแบบทำงานหนักขึ้น overload มากขึ้นนะคะ เงินเดือนเท่าเดิมหรือว่า ไม่ขึ้นเลยอะไรแบบนี้นะคะ คนที่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะต้อง active มากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนวางแผนดีๆนะโฟกัสดีๆ กับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่นะคะ เพราะว่าบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว นั่นคือการ มีการวางแผนที่ดี แล้วก็การเชื่อในกระบวนการ การอดทนรอจังหวะ เหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราถอยกลับมาเพื่อที่จะทำให้เวลาของเราช้าลง เพราะเวลาที่เราออกไป มีความสนุกสนานรื่นเริง หรือเรากำลังเพลิดเพลินอะไรบางอย่างอยู่ มันทำให้เวลาไปเร็วค่ะทุกคน เวลาล่วงเลยไปเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นนี่คือ การเติบโตของคุณมาก คุณกำลังเติบโตด้วยสัญชาตญาณ ความสุขแล้วก็ความสำเร็จของคุณ Queen of Water นะคะ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของความสุขของตัวเอง คุณกำลังกลับมาโฟกัสความสุขของตัวเอง คุณกำลังกลับมาโฟกัสสิ่งที่มีคุณค่าในตัวตนของคุณ ความสุขของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่ความโชคดี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่ผลลัพธ์ และก็ความสำเร็จที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะมี connection คุณจะมีการเติบโต คุณจะได้รับความสุขของการเฉลิมฉลองนะคะ ในงานในตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโตนะคะ ความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสัญญาณทรายของความรักความผูกพัน Ten of Earth แล้วก็ The Lovers เกิดขึ้น นี่คือทรัพย์สิน นี่คือความปลอดภัย security นี่คือ tradition ประเพณี ขนบธรรมเนียมประเพณี การก้าวไปสู่ step ของความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตด้วยโครงสร้างของกระบวนการของชีวิต เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังมีทรัพย์สินเติบโตเข้ามานะคะ อย่างเช่นอาจจะมีงานจ็อบนะคะ งานจ็อบเสริมก็จะได้เงินเกิดขึ้นนะคะ ได้เงินเกิดขึ้นเป็นกอบเป็นกำ หรือว่าได้ทำงานประจำก็มีงานใหม่เกิดขึ้น หรือว่าได้ทำธุรกิจได้เติบโตจะมีเงินก้อนใหญ่มากขึ้น ความมั่งคั่งการเติบโต มีโอกาสที่จะได้มีบ้านซื้อบ้านได้ซื้อรถได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มี connection ความสุขสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในความรักที่เกิดขึ้นด้วย เหมือนจะได้พบรักพบเจอกับใครที่อยู่ใน connection เดียวกันนะคะ หรือว่าพบเจอในสังสรรค์รื่นเริงงานเฉลิมฉลอง หรือได้เดินทางโยกย้ายและทำให้ได้เจอ หรือว่านี่คือสัญญาณของสายความรัก แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากนะ สวยงามมากๆที่สุดเลย อย่าลืมออกไป เฉลิมฉลองหรือท่องเที่ยวกับตัวเองเพื่อผ่อนคลายอะไรบางอย่าง 11 11 คุณมี Soul Connection เกิดขึ้นนะคะ เหมือนใครบางคนกำลัง คิดถึงคุณมาก ความคิดถึงใครบางคนกำลังจะกลับมา ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาจริงๆ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้ทุกคน Ten of Earth เกิดขึ้นอีกครั้ง คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีการเติบโตความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเงินอย่างเห็นเด่นได้ชัดมากๆ และเชื่อว่าอะไรบางอย่างที่คุณขาดไป อะไรบางอย่างที่คุณรอกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณจะฟื้นตัวในสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่าคุณค่าของชีวิตไม่ได้มาง่ายๆ เพราะว่าคุณกำลังลุย กับตัวเองอย่างหนักมากๆ เพราะคุณคือ Queen of Pentacles นะคะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน DY Universe ต้องการจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งใดกำลังจะเข้ามาคะ สายสัญญาณ ใน อนาคตอันใกล้นี้ คุณหนีไม่พ้นสิ่งนี้จริงๆค่ะ Ten of Earth Ten of Pentacles คุณกำลังมีโอกาสและคุณกำลังทำโอกาส สร้างชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆ คุณจะมีทรัพย์สิน คุณจะมีการเงินการฟื้นฟูการเติบโตการเงินที่แข็งแกร่งและมั่งคั่งมากๆนะคะ คุณจะมี การเติบโตสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความปลอดภัยนะคะ มากๆเลย แล้วเรียกได้ว่าคุณกำลังได้เฉลิมฉลองแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ สร้างรากฐานชีวิตให้มั่นคงแล้วก็เติบโตมากๆ และเชื่อว่ามีใครบางคนกำลังเป็นความรักแท้ของคุณนะคะ เป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัว หรือใครบางคนกำลังเฝ้ามองจับตาคุณอยู่นะคะ และทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เติบโตไปด้วยกันกับคุณ Four of Cups เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ ใครบางคนมีความรู้สึกพลังงานของการรอคอย คนที่ใช่ คนที่ใช่คู่แท้กำลังจะมาหาคุณ The Hierophant ใครบางคนกำลังที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็เติบโตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ นี่คือสัญญาณของ DY ที่กำลังส่งมาหาคุณ แล้วก็ Connect มาหาคุณ คุณกำลังได้เจอกับใครที่เป็นพลังงานของชาวธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ใครบางคนกำลังวางแผนที่จะเดินทางมาหาคุณ The Chariot นี่คือ powerful ของความสำเร็จและ success มากๆในหน้าที่การงาน แล้วก็ความสำเร็จของการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะสิ่งที่คุณค้นหา เพราะสิ่งที่คุณต้องการ Two of Swords น้ำ ทะเล คุณเกี่ยวพันพลังงานของความเป็นธรรมชาติของ Earth Sign น้ำ แล้วก็ทะเลนะคะ ใครบางคนรอคุณมาก Three of Cups เกิดขึ้นอีกครั้ง The Devil ใครบางคนรอคุณมาก รอคุณอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวนะคะ เหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังรอคอยการเฉลิมฉลองการพบเจอหรือว่าความสำเร็จในความสุขสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น connection ใหม่ๆ สวยงามมากๆนะคะ เหมือนอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณอย่างพุ่งทะยานมากๆเลยนะคะ ด้วยความรวดเร็ว ด้วยความเซอร์ไพรส์ ด้วยข่าวดีมากๆ สิ่งที่สำคัญคือคุณกำลังได้รับผลตอบแทน แบบมั่งคั่งแบบที่สุดมากๆนะคะ ได้เงินได้การเติบโตได้ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ไปต่อในความฝันของคุณให้ได้ จับหนทางความสำจับหนทางนะคะ เหมือนกับว่าตรงไปยังความสำเร็จเป้าหมายของคุณให้ได้ อย่าทิ้งความฝันของตัวเอง อย่าทิ้งความฝันที่คุณกำลังคุยที่คุณกำลังสร้างที่คุณมีความฝันอันมีคุณค่าในตัวตนคุณ ความฝันของคุณมีคุณค่ามากๆนะคะ สิ่งที่คุณค้นหาสิ่งที่คุณตั้งใจกำลังจะเกิดขึ้น คุณอาจจะได้เดินทาง คุณอาจจะได้มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในการเดินทางโยกย้าย หรือว่าสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตที่ success และ powerful มากๆนะ เพราะว่าทั้งบุญบารมีด้วยทั้งสิ่งที่ทำมาด้วยกำลังส่งเสริมคุณนะคะ ให้เติบโตมากๆเลยทีเดียว ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้นะคะ ยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ยืนยันคำตอบสิ่งที่ King of Wands จริงๆ เห็น Queen of Wands ขึ้นอีกสำรับเมื่อกี้นะคะ King and Queen of Wands ทุกคนสวยงามมากๆ และ King of Pentacles ขึ้นคู่กับ เหมือนเห็น Queen of Pentacles เกิดขึ้นนะคะ คุณทำงานอย่างหนักและทุ่มเทอย่างหนักมาก และเชื่อว่าคุณกำลังสร้างและประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของคุณ นี่คือความเชื่อมั่นของคุณ คุณกำลังได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณกำลังได้เจอ perfect partner ของคุณ King and Queen of Wands นะคะ คุณกำลังได้เจอใครบางคนกำลังวางแผนเข้ามาแต่งงานกับคุณหรือ commitment กับคุณ หรือว่าเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังมีโชคดีจากการเดินทาง จากคนแดนไกลทางไกล คู่ของคุณอยู่ไกลมาก หรือว่าคู่ของคุณมาจากคำอธิษฐานหรือว่าแรงอธิษฐานนะคะ คุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตที่ดีมาก เรียกได้ว่าสร้างเนื้อสร้างตัวประสบความสำเร็จนำพาให้กันและกันเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยทีเดียว Ten of Cups ขออภัยค่ะ Nine of Cups คุณกำลังกลับไปสู่ห้วงเวลาของความสุขของตัวเอง อย่างที่รอคอยมากๆนะคะ เหมือนคุณกำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วก็การเติบโตในทิศทางใหม่ๆ คุณกำลังได้เจอในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจ Seven of Pentacles ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าที่จะมีการวางแผนในเรื่องของอะไรนะคะ ใจเย็นๆ ประมวลผล คิดทบทวน และผ่อนคลายตัวเองเยอะๆ ใครบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ อึดอัดกับบางเรื่อง หรือว่าอึดอัดกับหลายๆสิ่งหลายอย่าง ตอนนี้เห็นหมายเลข 222 นะคะ แต่เชื่อว่าคุณกำลังสลัดสิ่งลบๆที่มาก่อกวนคุณ หนทางความสำเร็จของคุณเจริญรุ่งเรืองและดี มีคุณค่ามากกว่า สิ่งลบๆแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณกำลัง ตระหนักถึงความสำเร็จแล้วก็ความเข้มแข็งของตัวตนของคุณไปสู่ทิศทางที่ดีกว่า เหมือนใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนกำลังมาหาคุณ ใครบางคนกำลังจะเติบโตในทิศทางของความสำเร็จแล้วก็คู่รักคู่ชีวิตของคุณ คุณกำลังได้รับของขวัญ คุณกำลังได้รับเซอร์ไพรส์ Ace of Pentacles คุณกำลังได้ commitment ได้แต่งงาน ใครบางคนจะหวนกลับมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยของขวัญเซอร์ไพรส์ที่มีคุณค่ามากๆนะคะ ขอให้คุณเชื่อแบบนั้น คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่า ผ่อนคลายความกังวลความเครียดของตัวเอง ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ๆในชีวิต เพราะว่าคุณค่าของคุณคู่ควร เพราะว่าเวลาที่คุณโฟกัสตัวเอง คุณกำลังดึงดูดสิ่งที่มีคุณค่าเข้ามา คนที่ดีๆ สถานการณ์ดีๆ energy ดีๆ นะคะ ไม่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณกำลังอดทนเรียนรู้กับความสำเร็จของตัวคุณเอง คุณกำลังเดินตรงไปกับความสำเร็จของตัวเอง คุณกำลังโยกย้ายสู่อนาคตของความเจริญรุ่งเรืองในการลงทุนการเปลี่ยนแปลงโอกาสในการสร้างความสำเร็จกำลังเข้ามาหาคุณ และคุณกำลังคว้าโอกาสนั้น ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการสร้างทำธุรกิจการลงทุนการเงินการเติบโต นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ความฝันของคุณกำลังจะกลายเป็นจริง คุณกำลังลอง คุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังสร้างสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังอดทน ที่คุณจะใช้ไอเดีย ความรู้สึกความคิดของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็สัญชาตญาณของคุณลองที่จะทำในสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง เพราะนี่คือสัญญาณของความเจริญรุ่งเรือง สัญญาณของการลงทุน การจับอะไรบางสิ่งที่เป็นรูปธรรมที่ไม่ใช่ความเพ้อฝันนะคะ ใครบางคนคิดถึงคุณ หรือรู้สึกถึงคุณมากมากเลย ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นขอสัญญาณคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Family wishes come true ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง คุณจะได้แต่งงานมีครอบครัว คุณจะมีครอบครัว มีทรัพย์สิน มีอสังหา มีการเติบโต มีความอุดมสมบูรณ์ มั่นคง มั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง มากๆ มั่งคั่งจริงๆ วิล คุณจะมีเงิน จะมีการเติบโตเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับคำเชิญจากเพื่อน หรือคำแนะนำจากเพื่อน คุณกำลังโชคดีมากๆ Good fortune ใครบางคนจะพาคุณออกเดท The key success full outcome to your problem ปัญหาของคุณจะถูกแก้ไข Pay attention to your finance ใส่ใจการเงิน การวางแผนเรื่องของการเงิน การลงทุนในเรื่องของการเงิน เพราะว่าคุณมีโอกาสเติบโตเรื่องของการเงินมากๆ มากๆที่สุดเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป้าหมายที่รอไว้กำลังจะเป็นจริง You are on the road to success ค่ะ Happiness ความสุขกำลังมาหาคุณ สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูคำตอบของไพ่สำหรับนี้นะคะ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน แป๊บนึงนะคะ ขอคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ยืนยันคำตอบ No ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่เราแบบ จินตนาการ แต่ ทุกอย่าง ถูก success ถูกแบบเรียบเรียงลำดับมาแล้วด้วยเป้าหมายของคุณ ด้วยสัญชาตญาณของคุณ no need to worry นะคะ ไม่ต้องกังวล ให้อภัยอโหสิกรรมกับบางสิ่งบางอย่างที่ Big Happy Change เกิดขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่เห็น Big Happy Change ทุกคนน่าจะเห็น Big Happy Change การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นค่ะ สบายๆ และใจเย็นๆนะคะ อะไรก็ตามแต่ผ่อนคลายค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีพลังงานของความคิดมาก ความกังวล ความไม่สบายใจ การติดกับอะไร ของตัวเองที่เรารู้สึกว่าเราไม่ ผ่อนคลาย เราไม่ให้อภัย ให้อภัยตัวเอง ขอบคุณตัวคุณเอง คุณมาไกลมากๆ และขอบคุณและให้อภัยกับ ทุกอย่างที่คุณเจอ ทุกอย่างที่คุณเก็บเอาไว้ในใจ และก้าวไปด้วย ความสุขและก็ความสำเร็จของตัวเอง เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสุขครั้งยิ่งใหญ่มากๆของชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆนะคะทุกคน เพราะว่ามันมีอย่างอื่นดีกว่า There's something better อย่างอื่นที่ดีกว่า โอกาสที่ดีกว่า Romance don't stop อย่าหยุด ความรัก Romance กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ Say yes ค่ะ Ask your angel คุณมีนางฟ้าปกป้องคุณอยู่นะคะ Abundance Say yes กับความอุดมสมบูรณ์ความสุขความ Abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นางฟ้ากำลังไกด์ให้คุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ดูแลใส่ใจสุขภาพระวังมิจฉาชีพด้วยนะคะทุกคนนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายๆ เงินทองไม่เข้าใครออกใคร วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ